นี่พ่อมีของขวัญให้ด้วยนะ
ปีนี้มีของขวัญด้วยเหรอพ่อ
ใช่ลูกหนูโตแล้วเนี่ยพ่อต้องมีของขวัญพิเศษให้หนูนี่
งั้นหนูเปิดเลยนะพ่อ
เปิดเลยสิ รับรองหนูต้องชอบแน่
ฮะ
ดีใจจะนึ่งเลยใช่ไหม ชอบแล้วสิ
ให้หนูไว้ทำอะไรเนี่ยพ่อ
ก็หนูโตๆแล้วไงต้องเอาไว้ป้องกันตัวไง นี่ พ่อสอนวิธีใช้นะ นี่มีดออกงี้ เผื่อใครมา ทางกัน
มันเอาไปโรงเรียนได้ที่ไหนเล่า
เอาไว้ที่บ้านก็ได้จ้ะลูก
ก็ยังดีนะที่ใช้ประโยชน์ได้ เห็นเป็นลูกผู้ชายหรือไง
สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยมี 6 ชนิด ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน
ผมมีเต็มเลยครับ
ฟังต่อเมื่อกี้ครูพูดถึงไหนแล้วมีอะไรบ้างไหนทวนซิ
คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน
ใช่แล้วก็จะมีเกลือแร่วิตามินแล้วก็น้ำไหนใครในนี้ยกตัวอย่างได้ไหมว่าวิตามินเนี่ยมันมาจากสารอาหารเช่นอะไรบ้าง
ผักค่ะ
เก่งมาก
ผลไม้
<laughs> แล้วอย่างโปรตีนล่ะโปรตีน
ไอ้ตัวเล็ก พ่อไม่คิดเลยว่าหนูจะได้เป็นครู เหมือนอย่างที่หนูพูดไว้อะ ปลาทูน่ากินจังเลยนี่ไง
พ่อไปล้างมือก่อน
พ่อเช็ดมือแล้วไงสะอาดมากด้วยไม่ต้องล้างหรอก
พ่อทำแบบนี้ไม่ดีนะคะครูเขาบอกว่ามือเนี่ยเป็นแหล่งสะสมแล้วก็แพร่เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเพียบเลย พ่อไปเข้าห้องน้ำล้างก้นจับลูกบิดประตูทำสวนโดนเชื้อโรครอบตัวเต็มไปหมดแล้วก็มาหยิบของใส่ปากเอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนี่เป็นความรู้พื้นฐานเลยนะคะครูไม่บอกพ่อเหรอ
ไม่รู้สิ พ่อจบแค่ป.6 ไง
ครูเขาสอนตั้งแต่ป.1 แล้วพ่อ
เอาเหรอ ก็พ่อไม่ค่อยตั้งใจเรียนไงพ่อเลยไม่รู้ ไม่น่าล่ะถึงท้องเสียบ่อยๆ
งั้นแสนดีจะสอนพ่อเองค่ะ โตไปแสนดีจะเป็นครูจะได้สอนเด็กๆให้ฉลาดโตมาไม่ดื้อและจะได้มีความรู้เยอะๆด้วยค่ะ
ดีมากลูก เพราะว่าตัวเล็กของพ่อเนี่ยต้องเป็นครูที่เก่งที่สุดในโรงเรียน แล้วก็เป็นครูที่ขี้บ่นที่สุดด้วยจริงไหมลูก
พ่อไปล้างมือก่อน
<laughs> จริงด้วย
เก่งมาก ข้าวมันคาร์โบไฮเดรต